ในตอนต้นนี้ขอทุกคนคิดตามความเป็นจริง ไอ้ความเป็นจริงนั่นคือว่าเราเกิดมาแล้วเราหนีไม่พ้นนั่นคือความเมื่อเกิดแล้วก็แก่ ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบาย มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มีความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังแล้วก็มีความตายเป็นที่สุด ขอทุกคนจงอย่าลืมกฎธรรมดานี่ ถ้าเราลืมแล้วเราหาความสุขไม่ได้ เราจะไม่พ้นความทุกข์ ในขณะเวลานี้ก็คิดถึงความจริงด้วยปัญญา ทั้งปัญญาและสัญญาเราก็เห็นอยู่แล้ว สัญญาแปลว่าความจำ ปัญญาแปลว่าความรู้สึก อย่างเร็วๆก็หมายว่ารู้สึกตามที่เราเห็นตามธรรมดา นั่นก็คือว่าการเกิดขึ้นมาแล้วทุกคนเป็นทุกข์ ความหิวก็เป็นทุกข์ ความกระหายก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ ความประกอบกิจการงานต่างๆมีความเหนื่อยยากก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็เป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ และความทุกข์ของเราไม่มีแต่เท่านี้ ถ้าจิตของเราชั่ว นิยมความชั่วคือชอบละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วก็ทุกข์ต่อคือไปทุกข์ในนรก ทุกข์ในแดนเปรต ทุกข์ในแดนอสุรกายทุกข์ในแดนสัตว์เดรัจฉาน กลับขึ้นมาเป็นคนโทษที่ละเมิดศีลห้า ข้อที่หนึ่ง เป็นคนอายุสั้นพลันตาย ถึงแม้จะเป็นคนมีอายุยืนหน่อย เราก็มีการป่วยไข้ไม่สบายเป็นเครื่องเบียดเบียน โทษละเมิดศีลห้าข้อที่สอง มีสมบัติต้องเสียหายไฟไหม้บ้านบ้าง ลมพัดบ้านพังบ้าง น้ำท่วมสมบัติเสียหายบ้างถูกโจรลักโจรขโมยบ้าง โทษข้อที่สามคือกาเม คนที่อยู่ในปกครองดื้อด้านลูกในปกครองดื้อด้านว่ายากสอนยาก ไม่อยู่ในโอวาทเราก็เป็นทุกข์ โทษในการดื่มสุราเมรัย ทำให้เราเป็นคนเป็นโรคปวดศีรษะบ่อยๆบ้าง เป็นโรคเส้นประสาทบ้างเป็นบ้าบ้าง ดีไม่ดีเมื่อโทษทั้งหลายแล้วนี้มันรบกวนร่างกายหนักจิตมันก็เป็นทุกข์จิตใจเศร้าหมองก็กลับลงนรกใหม่ ถ้าจิตใจของเราดีมีความเป็นสุขนิยมในศีลห้า ปฏิบัติในศีลห้าครบถ้วนมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ครบถ้วน จิตใจอ่อนหน่อยเราก็ไปเป็นเทวดา กำลังใจเข้มแข็งแล้วก็ไปเป็นพรหม ถ้ามีปัญญามากเราไม่นิยมในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ไปเป็นพระนิพพาน ดังนั้นเวลานี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก่อนจะใช้อะไรอย่างอื่น ให้ตัดสินใจว่าการเกิดเป็นคนนี่มันเป็นทุกข์ จะไม่ขออธิบายมาก ถ้าแค่นี้ไม่เข้าใจโง่เกินไปก็ไปตามทางเถอะ ในเมื่อมันทุกข์อย่างนี้ถ้าเราอยากเกิดอีกก็แสดงเราพอใจในทุกข์ ถ้าเราพอใจในทุกข์ความทุกข์มันเกิดขึ้นจะไปบ่นให้ใครเขาช่วยก็ไม่ใครเขาช่วยได้พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ เราต้องหาทางตัดทุกข์เอาเอง ให้ตัดสินใจตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นคน คนชั้นสูงสุดของชาวโลกคือพระมหากษัตริย์ ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ไหนที่มีความเป็นสุขจริงเต็มด้วยความทุกข์ยิ่งกว่าชนคนธรรมดา คนที่ต่ำที่สุดคือยาจกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วก็ตัดสินใจว่าการเกิดเป็นคนอย่างนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก ถ้าร่างกายนี้ตายเมื่อไรเป็นคนไม่เกิดแล้ว เราอยากจะเป็นเทวดาหรือพรหมก็ใช้ปัญญา ว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีความสุข เพราะเทวดากับพรหมมีความสุขแต่มันก็สุขไม่นาน หมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมาหาความทุกข์ใหม่ก็ชื่อว่าเราก็ยังโง่อยู่ ขอทุกคนตัดสินใจคิดว่าการพบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ทั้งสามพระนี่เป็นปัจจัยต้องการให้เราพ้นทุกข์คือไปนิพพาน ในเมื่อท่านมอบสมบัติพระนิพพานให้แก่เรา ถ้าเราไม่ต้องการเรามีความทุกข์ เราโทษใครเขาไม่ได้ ถ้าเราต้องการชาตินี้แล้วก็ได้ชาตินี้แน่ สมบัติพระนิพพานที่พระพุทธเจ้าต้องให้กับเราก็คือหนึ่งทานบารมี ทานเป็นปัจจัยตัดความโลภ การเจริญพระกรรมฐานวันนี้ต้องใช้เงิน เงินที่ให้ก็ไม่จำเป็นเท่าไรก็ได้เป็นทานบารมี เงินจำนวนนี้ครูก็ใช้ไม่ได้นักเรียนก็ใช้ไม่ได้ จะต้องเข้าส่วนกลางเป็นส่วนของสงฆ์เป็นการตัดโลภะความโลภ ศีลกับสมาธิเป็นปัจจัยตัดความโกรธเราต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าถึงวันตาย ไม่ใช่จะมาสมาทานหลอกพระว่าวันนี้ฉันต้องการศีล เมื่อสมาทานแปลว่าการศึกษา ว่าศีลมีกี่สิกขาบทวันนี้ว่าเลยไปหน่อยเอาแค่ห้าก็พอ ห้าสิกขาบทนี่พอ เป็นพระโสดาบันก็ได้เป็นพระสกิทาคามีก็ได้ ถ้ารักษาศีลห้าได้ครบถ้วนสมาธิก็เกิด อันนี้เป็นปัจจัยระงับความโกรธอย่างอย่าได้อย่างเบาบาง และก็ตัวปัญญาเป็นตัวตัดความหลง นี่ตัวปัญญาจะไม่พูดเอาไว้พูดกันทีหลังแต่ตอนหนังสือ วันนี้ขอทุกคนจงใช้ปัญญาว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ เราไม่ต้องการมันอีก ขอเกิดใช้หนี้ความชั่วของกิเลสชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย จะใช้มันหมดหรือไม่หมดก็ช่างมันจะไม่ยอมใช้มันอีก ถ้ากิเลสเก่งจริงให้ตามเราไปนิพพาน แค่สวรรค์กิเลสมันก็ตามไปไม่ได้แล้ว เราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ เราจะไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเรายอมรับถือพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ตัดสินใจอย่างนี้ให้แน่นอนนะ หลังจากนี้ต่อไป คนจงละความชั่วห้าประการในจิตเสีย ความชั่วห้าประการนี้เราละเด็ดขาดไม่ได้แต่เวลานี้ต้องละให้ได้เฉพาะเวลาที่ปฏิบัติ เพราะเราต้องการเป็นคนดีต้องการเป็นคนพ้นทุกข์ ความชั่วห้าประการเวลานี้ที่เราจะต้องไม่คิดถึงมันก็คือหนึ่ง กามฉันทะ จิตที่มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศทุกประเภท เฉพาะเวลาที่เจริญกรรมฐาน วางชั่วคราวทิ้งมันไปจากใจ อาการที่สองคือความไม่พอใจคนหรือสัตว์หรือวัตถุ หรือเสียง เราจะทิ้งชั่วคราวใครจะมีเสียงเอะอะโวยวายยังไงก็ตามฉันมีหน้าที่ภาวนาแบบไหนฉันก็ภาวนาแบบนั้น ตัวใครก็ตัวมันเราก็เราเขาก็เขา ที่ก็มีเสียงเอะอะโวยวายเขาไม่ได้แกล้งเป็นด้วยหน้ากำลังของปีติบ้างผีเจ้าเข้าสิงมาในการก่อนบ้าง คนที่มีโรคไสยศาสตร์ปฏิบัติอย่างนี้ไม่กี่ครั้งโรคก็หายจากกาย เพราะรักษาโรคไสยศาสตร์ได้ดีมาก ถ้าเขามีโรคไสยศาสตร์ติดตัวมาเขาก็ต้องร้องเพราะมันถูกบีบคั้น ในเมื่อโรคหายไปเขาก็ไม่ร้อง แต่เวลาที่มีเสียงร้องขึ้นมาก็เป็นเรื่องของเขา อีกเสียงหนึ่งก็คือเสียงปีติที่เขาไม่เคยเห็นเทวดาเขาไม่เคยเห็นพรหมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้ามาก่อน เห็นเกิดปีติทนไม่ไหวก็เปล่งเสียงออกมานี่ก็ถือเป็นเรื่องของเขาเราจะไปยุ่งตัวเราก็ตัวเราตัวเขาก็ตัวเขา เรามีหน้าที่ภาวนาก็ภาวนาไป การปฏิบัติแบบนี้สงบสงัดมาก เมื่อสมัยปี 08 ฝึกที่วัดสะพาน มีแทรกเตอร์ของชลประทาน5 คันเขาซ่อมข้างโบสถ์ตีเป้งปังเป้งปัง พูดกันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่ว่าคนที่ปฏิบัติทุกคนก็สามารถทำได้หมดนั่นแสดงกำลังใจเขาเข้มแข็ง เราต้องทำใจเข้มแข็งแบบนั้นไม่ใช่ได้ยินเสียงเข้าปั๊บก็ปีดป้ายปดมาโวยวายขึ้นมาตกใจใช้ไม่ได้ เราก็จะเป็นเหยื่อของนรกต่อไป ต้องตัดสินใจว่าตัวใครก็ตัวใครเขาไปยังไงเป็นเรื่องของเราเรามีหน้าที่ภาวนา สำหรับคำภาวนาก็ไม่มีอะไรพนมะพะทะตามเดิม เวลาภาวนาจริงๆเริ่มต้นใช้ลมหายใจเขาออกดึงนิดหน่อยก็ได้ แต่ไม่ต้องดึงมาก หรือใครจะไม่ใช้ลมหายใจเลยก็ได้ เพราะว่าเวลาที่จิตจะหลุดออกจากร่าง ถ้าดึงลมหายใจมากเกินไปจิตมันไม่ไป ปล่อยให้ภาวนาไปตามปกติ นี่เวลาที่ภาวนา ตามแบบฉบับท่านบอกว่าถ้าคนใหม่นะ จะเห็นมีแสงพุ่งลงจากเบื้องบน สว่างจ้าลงมา หรือมีแสงพุ่งขึ้นจากเบื้องต่ำขึ้นไป หรือมีแสงสว่างธรรมดาระหว่างกลางอากาศ ถ้าสว่างเต็มที่พุ่งใจไปกลางแสง แล้วก็จะไปได้ทันที ถ้าถามว่าไปไหน ตัดสินใจขั้นแรกคือพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ตอนนั้นให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเราจะพบพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นจะไปทางไหนก็ขออาราธนาพระเจ้านำเพื่อจะนำไป สำหรับคนที่เคยได้มาแล้ว แต่ว่ามีอาการเดี๋ยวก่อนเขาไม่พอจะผ่านไป ท่านที่ยังไม่เคยได้ฌานมาก่อนไม่เคยฝึกขึ้นกำลังมาก่อน ฌานที่จะเข้าเป็นฌานสี่หยาบ ไม่มีการเอะอะตึงตังคงความตีอกทุบลมอันนี้เป็นของธรรมดาเพราะฌานหยาบ แต่ว่าจะมีการเอามือกระแทกอกหนักๆเวลาเขาเต้นมือตีปับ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 สองสามทีนี่ครูผู้นำนะ อย่าเพิ่งรีบไปจับมือสมาธิยังไม่ทรงตัว ปล่อยให้มันตีอกพับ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 วิท่าจะทนไม่ไหวจริงๆ พอจับมือปั๊บวางจับมือต้องค่อยๆจับ แล้วก็วางที่เข่าแล้วก็มือจะตีเข่าถึงใช้ได้จิตทรงตัว ถ้าวางที่เข่าเงียบก็เอามือขึ้นมาพนมใหม่ สำหรับท่านที่ได้มาแล้วในการก่อนที่แรกก็พนมมือเหมือนกัน ต่อไปถ้าเมื่อยมือก็วางได้ใช้อารมณ์เดิม ภาวนาใช้อารมณ์เดิม พอจิตพอเริ่มต้นปั๊บจับพระรูปโฉมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส แสงที่เขาเห็นก็คือพระสมีของพระพุทธเจ้าคนใหม่ สำหรับคนเก่านี่เราเห็นพระพุทธเจ้าตรง เห็นพระพุทธเจ้าชัดก็ขออาราธนาบารมีท่าน ว่าขอบารมีเห็นชัดเห็นเจนแจ่มใสยิ่งกว่าปกติ ให้เต็มกำลัง ทูลสมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไปไหนก็ไปตามนั้น นี่วิธีปฏิบัติมีเท่านี้นะ